ผ่านพ้นงานไป <coughs> ก็เลย เงียบสงบดีดี ของ เมื่อวานนี้ งานบุญเปิดสามแดนโลกธาตุ กองมหาบางสกุล เราก็จัดถวายไปวัดต่างๆทั้งหลาย ที่ได้ร้อยกว่าวัดได้ร้อยเท่าไหร่นะ ได้ทั้งหมดร้อยสิบหกวัด เมื่อวานนี้กองกองบุญสังฆทาน กองบุญมหาบางสกุลนั้น เราจัดแยกย้ายแจกจ่ายแบ่งปันไปตามวัดต่างๆทั้งหลาย ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหกวัด นี่แหละคือ งานบุญของเรา องค์หลวงตา ท่านก็มีเมตตา ในการสงเคราะห์ไปตามวัดต่างๆทั้งหลายมาอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น สิ่งของต่างๆทั้งหลายเครื่องทายทานต่างๆทั้งหลาย ไม่ว่าข้าวสารน้ำตาลน้ำปูน้ำปลาน้ำมันเครื่องครัวต่างๆทั้งหลาย ตลอดจน เครื่องอุปโภคหรือบริโภคต่างๆทั้งหลาย เราก็จัดแบ่งไป ตามวัดต่างๆทั้งหลายตามความเหมาะสมว่าวัดไหนวัดเล็กวัดใหญ่วัดน้อยอะไรต่ออะไรก็พิจารณาไปตามความเหมาะสม ปีนี้ปีนี้ก็แจกจ่ายไปได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหกวัด ก็ให้พวกคณะศิษยานุศิษย์พากันอนุโมทนา ยินดีในการให้ทานของตนเองเพราะเราสามารถให้ทานแจกจ่ายออกไปได้ ได้ตามวัดต่างๆทั้งหลายได้ตั้งเป็นร้อยวัด อันนี้ในวันเดียวก็เป็นไปได้โดยยากแต่ในวัดป่าบ้านตาดเรา ด้วยความเมตตา และได้ขององค์หลวงตาและการบั่นสงเคราะห์ ในสังคมในวัดวาต่างๆทั้งหลาย พอในวัดป่าบ้านตาดเรา มีงานขึ้นมา ก็มีวัดต่างๆทั้งหลายครูบาอาจารย์ต่างๆทั้งหลายตลอดจนคณะสัตยาญาติโยมก็มากมายก็มาร่วมบุญกันเพราะเห็นชัดเจนว่ามาร่วมบุญนี้แล้วบุญนี้ก็สามารถกระจายแจกจ่ายออกไป ตามวัดต่างๆทั้งหลายมาอยู่ตลอดตั้งแต่องค์หลวงตายังอยู่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้และยังจะจะตลอดไปอย่างแน่นอน อันนี้ก็เป็นงานบุญของเราที่ผ่านมาใน ในเมื่อวานนี้ ต่อจากนี้ไปก็ ดังที่ประกาศไปแล้วว่าปีนี้นาคที่จะบวช ที่จะบวชเป็นพระใหม่ในปีนี้ ก็นับตั้งแต่หลังเสร็จจากงานเราแล้ว ก็ให้ทยอยเข้ามาอยู่ในวัดได้ ก็จะได้ฝึกอบรมขัดเกลาหรือฝึกข้อวัดข้อปฏิบัติท่องบนขันนาคให้มันถูกต้องให้มันได้ ในขณะนี้ก็รู้สึกว่ามีนาคเข้ามาอยู่แล้วสามรูป สามองค์สามคนเพราะฉะนั้นพระเราที่ที่บอกให้มี ให้ช่วยกันที่จะมา ฝึกท่อง ท่องบนขันนาคอะไรต่ออะไร ก็ให้ตั้งใจทำให้ถูกต้องทำให้ดี อย่า อย่าละหลวม เพราะการละหลวมตั้งแต่เบื้องต้นแล้วมันไปท่ามกลางหรือไปบั้นปลายมันก็ละหลวมกันไป แทนที่จะได้เป็นพระที่สมบูรณ์กลับเป็นพระที่หล่อแหละโลเลเหลวไหล ไม่สนใจในข้อวัดในข้อปฏิบัติในการสวดมนต์ท่องบททรงจำอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายมันก็ไม่ถูกต้อง เพราะหน้าที่ของวัดของพระแล้วเบื้องต้นภายนอกก็ต้องให้สนใจใส่ใจในเรื่องข้อวัด ตามที่ครูบาอาจารย์ได้นำพาปฏิบัติมาเป็นปฏิปทาขององค์ท่าน เพราะข้อวัดแม้นจะเป็นข้อวัดข้อปฏิบัติภายนอกก็ล้วนแต่เป็นการขัดเกลาจิตใจของตนเองทั้งนั้นแหละขัดเกลาทิฏฐิมานะความดื้อรั้นดันทุลังขัดเกลาอัตตาความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน เนี่ยสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็อาศัย กิจวัตรภายนอกเนี่ยเป็นเครื่องขัดเกลา ให้เป็นคนมีความเคารพในในข้อวัดมีความเคารพในผู้ใหญ่ แล้วก็รู้จักอ่อนน้อมมีความอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่อ่อนน้อมต่อสถานที่นั่นอันนี้แหละจะเป็นมงคลอย่างยิ่งแม้ในมงคลสูตรสามสิบแปดประการท่านก็ยังกล่าวไว้ว่าการโวจะนิวาโตจะความเคารพหนึ่งความอ่อนน้อมหนึ่งเป็นมงคลอันสูงสุดคือเป็นเสน่ห์ของบุคคลผู้นั้นแหละแต่ถ้าใครเข้ามาอยู่รวมในหมู่ในคณะแล้วมีแต่ความแข็งกระด้างหรือมีแต่ความหยิ่งยโส โอ้อวดหรือถือตัวถือตนเนี่ยมันก็จะเป็นที่รังเกียจของหมู่ของคณะ แม้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็รังเกียจ ผู้น้อยเขาก็ขาดความเคารพเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการที่เข้ามาบวชในพระศาสนาก็เราก็ก็คือเข้ามาขัดเกลาเข้ามาฝึกอบรม เพราะฉะนั้น ผู้ที่เข้ามาแล้วพระที่อยู่ในวัดเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องแนะนำบอกกล่าวแล้วก็ต้อง ปฏิบัติเป็นตัวอย่างได้ด้วย ก็ต้องเป็นบุคคลผู้เคร่งครัด ในข้อวัดในปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่นำพาประพฤติปฏิบัติมาจึงจะเป็นแบบอย่างให้แก่ผู้ที่เข้ามาใหม่ได้ แต่ถ้าหากผู้เก่าหล่อแหละโลเลเหลวไหลผู้ใหม่มันก็มาเลียนแบบของผู้เก่านี่แหละผู้เก่าโลเลหล่อแหละเหลวไหลอย่างไรผู้ใหม่เข้ามามันก็มันก็เหลวไหลไปอย่างนั้นเพราะมันไม่ได้แบบอย่างที่ที่เลวหรือได้แบบอย่างที่ ที่ไม่ถูกต้องแต่ถ้าผู้เก่ามีความเข้มแข็งอดทนบึกบึนรวดเร็วพร้อมเพรียงต่างๆทั้งหลายอันเป็นอันเป็นพื้นเพของวัดป่าบ้านตาดมาแต่ไหนแต่ไรมา เป็นที่รู้กันว่าวัดป่าบ้านตาดเวลาถึงเวลากิจวัตรอะไรก็ตามปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพระนี่รวดเร็วพร้อมเพรียงกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรก็รวดเร็วกันทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้เฉื่อยชาไม่ได้ย้ำแย่อะไรต่ออะไรต่างๆแล้วก็มีความพร้อมเพรียงกันมีความเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างอันนั้นคือความเป็นพื้นเพของวัดป่าบ้านตาดเรามาแต่ไหนแต่ไรมาไม่ว่าจะเป็น <coughs> ไม่ว่าจะเป็นเสนาสนะวัดข้อวัดเกี่ยวกับเสนาสนะที่อยู่ที่อาศัยอาวาสต่างๆทั้งหลายไม่ว่าจะอาจาริยวัตรข้อวัดเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ผู้มีอาวุโส เรียกว่าให้มีความเคารพในอาวุโสพันเต หรือในอาคันตุกะวัดข้อวัดเกี่ยวกับอาคันตุกะผู้ที่มาเยือนไม่ว่าจะเป็นเป็นครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์หรือเป็นศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาเราก็ต้องมีการต้อนรับขับสู้ด้วยการแนะนำบอกกล่าวสถานที่ <coughs> หรือชี้แนะบอกกล่าวเวลาหรือข้อวัดต่างๆทั้งหลายตลอดจนดูที่พักที่ที่ใช้น้ำใช้น้ำสอยที่อยู่ที่อาศัยที่พักผ่อนอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายอันนี้เป็นเป็นอาคันตุกะวัดข้อวัดเกี่ยวกับอาคันตุกะที่จะมาเยือนพวกเราเพราะฉะนั้นความเคร่งครัดหรือความความหนักแน่นความรวดเร็วความใส่ใจในข้อวัดต่างๆทั้งหลายจึงเป็นความงามอย่างยิ่งของวัดนั้นๆหรือของหมู่หมู่พระนั้นๆเพราะฉะนั้นพระเก่าเราก็ต้องเป็นแบบอย่างให้แก่พระใหม่ได้ที่จะเข้ามาสู่วัดนี้ส่วนพระส่วนผู้ที่จะเข้ามาบวชใหม่เรามีตาเราก็ต้องดูจากผู้เก่าผู้เก่าที่มีหลักมีเกณฑ์เรามีหูเราก็ต้องเอามาฟังฟังครูบาอาจารย์ท่านแนะนำบอกกล่าวอย่างไรเรามีใจเราก็นำสิ่งที่เราได้เห็นได้ยินได้ฟังนี่แหละมาคิดมาพิจารณาลงใจด้วยเหตุด้วยผลแล้วเราก็รีบเร่งฝึกฝนอบรมขัดเกลาฝึกหัดให้มันถูกต้องให้มันรวดเร็วให้มันคล่องแคล่วชำนิชำนาญตลอดถึงการอบรมจิตอบรมใจด้วยจิตภาวนาไม่ว่าจะเดินจงกรมนั่งภาวนาก็ต้องมีความภาคความเพียรอย่างสม่ำเสมออันนี้จึงขึ้นชื่อว่าการที่เข้ามาสู่ศาสนาเพื่อเข้ามาศึกษาเข้ามาอบรมเข้ามาขัดเกลา เมื่อพวกเรามีเจตนาอย่างไรเรารักษาเจตนาของเราให้ตลอดตลอดรอดฝั่งตลอดไปแล้วความเจริญในธรรมย่อมเกิดขึ้นมาในเรานี่ชุดแรกชุดแรกที่เราจะรับบวชเข้ามาก็เริ่มเข้ามาได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแต่เมื่อฝึกหัดอบรมแล้วดีแล้วคล่องแคล่วแล้วถูกต้องแล้วเราก็จะกำหนดวันบวชก็คงจะประประมาณประมาณในครึ่งครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนนี้แหละที่จะบวชชุดแรก ส่วนบวชชุดที่สองก็ในเดือนกรกฎาคมสำหรับพวกที่ พวกที่มีเวลาจำกัดหรือพวกที่ลาบวช ก็จะไปก็จะเข้ามาอยู่ในวัดเพื่ออบรมเพื่อศึกษาเพื่อเพื่อฝึกหัดในเดือนกรกฎาคมเราก็จะไปบวชในประมาณกลางเดือนกรกฎาคม อันนี้สำหรับพระที่จะเข้ามาบวชจำพรรษาในปีนี้ ส่วนเมื่อวานนี้คือแต่เมื่อก็ก็ได้มาติดต่อก่อนแล้ว ตั้ง ตั้งหลายเดือนมาแล้วแต่เขาก็มาติดต่อมาบอกกล่าวมาปรึกษาหารือไว้ซะก่อน การบวชที่จะบวชถวายพระเทพ อายุ พระพรรษาครบเจ็ดสิบพรรษาก็จะบวชเจ็ดสิบเอ็ดรูป โดยอยู่ในกลุ่มคณะครูบาอาจารย์แต่พระเทพท่านบอกว่าพระท่านบอกว่าโอ้ยพวกนักเลงหัวไม้มันก็ยังบวชได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้จะเจาะจงไปแต่จะไปบวชเอานู่น วันที่สิบเก้าธันวาคม หลวงพ่อก็เลยว่าให้ไปปรึกษากับทางเจ้าคณะจังหวัด ว่าบวชแล้วจะแยกย้ายกันไปอยู่ที่วัดไหนบ้างคืออย่าไปอยู่ในที่ที่เดียวกันถ้าอยู่ในที่ที่เดียวกันมันเยอะมันพระเก่าพระพี่เลี้ยงไม่พอเพียงไม่สามารถควบคุมได้มันก็จะไปหาเกาะกลุ่มคุยเล่นกันเพราะความคุ้นเคยกันมาก็อย่าไปคุยเล่นไปอะไรต่ออะไรไปเล่นไปหยอกไปเย้าอะไรต่ออะไรไปต่างๆนานาข้อวัดข้อปฏิบัติในในพระในพระธรรมวินัยก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจเพราะฉะนั้นพอบวชเข้ามาแล้วสึกไปก็สึกไปเป่าๆบวชก็เป่าๆไม่ได้แก่นสารสาระอะไรพอสึกไปแล้วแทนที่เพิ่มพูนความศรัทธาขึ้นมาก็กลับถดถอยออกไปจากความศรัทธาทั้งทั้งที่ก่อนที่จะมาบวชก็มีความศรัทธาที่จะเข้าวัดที่จะเข้ามา ร่วมบุญร่วมกุศลมาศึกษามาปฏิบัติธรรมแต่พอได้บวชมาสึกมาไปแล้วไม่เอาวัดไม่เอาวาเลยก็เพราะเข้ามาในวัดแล้วมันไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้คุณไม่ได้ประโยชน์อะไรก็เพราะความไม่พร้อมของวัดหรือ แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปอบรมเขาได้เมื่อเขาขาดการอบรมเขาก็ไม่ได้ไม่ได้รับประโยชน์อะไรเขาก็เลยเข้าใจว่าพระทั่วไปก็เป็นอย่างนั้นอันนี้มันก็ไม่ไม่ถูกต้องเหมือนกันเอาตัวเองเป็นเกณฑ์เพราะฉะนั้นการบวชมาเป็นพระใหม่ก็ก็ควรที่แยกย้ายกันไปตามความเหมาะสมว่าสถานที่นั้นวัดนั้นสามารถจะรับได้กี่รูปสองรูปสามรูปก็ว่ากันไปแต่ไม่ควรไปอยู่รวมกันหลวงพ่อก็เลยบอกเอาไปปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเอาว่ามีวัดไหนบ้างแต่การบวชก็เห็นว่าเจาะจงว่าจะขอบวชที่วัดป่าบ้านตาดเราหนึ่งวัดเพราะถ้าจะบวชพร้อมกันทีเดียววัดเดียวมันก็จะใช้เวลานานก็คงจะวันทั้งวันก็อาจจะยังไม่เสร็จเจ็ดสิบเอ็ดรูปเนี่ย ก็เลยบอกเอาแบ่งไปแบ่งไปมาบวชที่วัดป่าหนองไผ่เราชุดหนึ่งไปบวชที่วัดป่าบ้านจิกชุดหนึ่งแล้วก็ไปบวชอาจจะบวชวัดโพหรือวัดไหนอีกชุดหนึ่งเป็นสามชุดก็ได้เป็นสามวัดที่บอกบวชพร้อมกันไปแบบนั้น อันนี้ก็ในช่วงออกพรรษาปีหน้าเขาก็จะบวชให้ค่อมปีไปถึงปี ปีหกแปดซึ่งจะเป็นปีที่พระเทพท่าน ชันษาครบ เจ็ดสิบพรรษา คณะ ในในวงงานในวงในวงการศึกษาที่เกี่ยวเนื่องกับสมเด็จพระเทพก็จะมีมีการบวชให้ บวชถวายพระราชกุศลแด่พระเทพเจ็ดสิบเอ็ดรูปเห็นว่าอย่างนั้น แต่เห็นว่าตอนที่พระเทพหกสิบปีก็บวชให้พระเทพถวายพระราชกุศลแก่พระเทพหกสิบ หกสิบรูปก็ยังเหลือมาอยู่ทุกวันนี้ถึงสองรูปสามรูปบ้างเห็นว่าอย่างนั้น ก็น่าผู้ที่บวชอยู่ได้ก็น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งเพราะศาสนาของเรานี่แหละเป็นศาสนาที่จะให้ความสุขแก่ผู้สนใจผู้ใส่ใจผู้มาประพฤติปฏิบัติจริงเพราะศาสนา ของเราเนี่ยเป็นของจริงเป็นของแท้ที่ที่ยังผู้ประพฤติปฏิบัติได้ผลจริงตามกำลังที่ตนเองประพฤติปฏิบัตินั่นเอง เพราะฉะนั้นความใส่ใจสนใจในในหลักศาสนธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้ดีแล้วแล้วก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติการประพฤติปฏิบัติของพวกเรานั่นแหละที่จะนำความผาสุกนำความสุขความเจริญมาสู่ชีวิตของพวกเราได้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอะ